ผมว่าพี่ปารู้เยอะ
ผมรู้เยอะมากวงการสงฆ์สำหรับผมน่ากลัวสุดเพราะคำว่าศรัทธาคำว่าเลื่อมใสมันไม่ใช่
ตอนเด็กจบเจ็บออแดดป่วยบ่อย
ใช่และสิ่งที่น่ากลัวคือเวลาป่วยผมจะอยู่อีกโลกหนึ่ง ตอนนั้นน่าประมาณ เจ็ดแปด ขวบผมป่วยมาถึงหน้าโรงพยาบาลบราชจะมีต้นกลางใหญ่ผมก็นั่งอยู่ชายถนนสักพักเนี่ยผมตกอยู่ในคลองดินแล้วเรายังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็กลับมาบ้านประมาณเที่ยงคืนผีมาเข้า
อืม
ช่วงนั้นผมอยู่วัดซึ่งอยู่ติดกับกระทรวงพาณิชย์ใหม่เห็นไหมครั้งแรกผีมามีอะไรกับเรา
อืม ตรงตรงในบ้านเนี่ยมีแอบมีชุดฤาษีไหม
คุณไปดูได้เลยคือส่วนใหญ่แล้วผมเนี่ยจะใส่เสื้อขาวกางเกงยีนอะไรก็ได้ธรรมดามันไม่ต้องทำพิธีตีตองต้องใส่สูทผูกเนคไทมีเสื้อนู่นผมคิดว่าการแต่งกายเนี่ยมันได้ไปบ่งบอกกันหรอกว่ามึงเป็นคนชั่วหรือคนเลวแต่การที่บ่งบอกได้คือมึงทำอะไรล่ะ
ครับ อืม อืม อืม
และสิ่งที่มึงทำมันเพื่อใครล่ะใช่ไหมแต่ทุกวันนี้สังคมเราแม่งต้องพูดจาเพราะต้องแต่งตัวดูดีนั่นคือคนดีแต่ไอ้คนพูดจาไม่เพราะแต่งตัวสบมแมวแม่งคนชั่วบ้าหรือเปล่าหรือบางคนว่าไอ้คนกินเหล้าคือคนไม่ดีไอ้คนไม่กินเหล้าคือคนดี
อืม คือคนดี
นั่นก็แหละไม่จริงคนกินเหล้าบางคนโคตรดีนะครับแต่ไอ้คนที่ไม่แดกเหล้าบางคนโคตรนะครับผมบอกแล้วว่าการกระทำบางอย่างหรือสิ่งที่เราทำอยู่มันไม่สามารถบ่งบอกได้หรอกครับว่าคุณเป็นคนดีพระบางรูปดีไหม
อืมเอาตรงๆนะผมเข้าวัดบ่อยมากแล้วผมก็เห็นในสิ่งที่พี่ปาเห็น
บางอย่างพูดพูดแม่งเลยไม่ได้เลยพูดแม่งหาว่าเราคนชั่วแต่ผมเชื่อว่าพวกเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันคืออะไรผมบอกแล้วว่าบางอย่างผมรู้เยอะเกินรู้เยอะจนต้องปิดตาข้างหนึ่งอะครับ
อืม อือฮึ พี่ปลาผมถามจริงนะมีช่วงหนึ่งที่พี่ปลานอกจากเป็นมือปราบผีผมข้ามเลยนะเป็นมือปราบพระแล้วผมเห็นด้วยกับสิ่งที่พี่ทำไม่รู้นะจะดราม่าอะไรก็แล้วแต่นะผมเชื่อว่าคนเราทำถูกร้อยครั้งแม่งต้องมีผิดบ้าง
ผมบอกแล้วว่าบางครั้งสิ่งที่เราทำเนี่ยโลกมันเปลี่ยนต่อให้เราทำถูกแต่มันก็มีในสังคมที่มันคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เรามาทำมันคือผิดและผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำมาเนี่ยผมไม่เคยใส่ร้ายใครและผมก็ไม่เคยสร้างสตอรี่หรือสร้างเรื่องราวเพื่อใส่ร้ายใครอาจจะเข้าใจอ้าวมึงขึ้นไปนะก็เรื่องของคุณเราช่วยคุณไม่ได้เพราะเราสิ่งที่เราทำเราพยายามให้คุณดูทุกอย่างผมไม่สนใจ
อืม อืม ในสิ่งที่พี่ไปแฉในสิ่งที่พี่เปิดโปงเนี่ยผมเชื่อนะพระดีๆก็มีอยู่พระที่เรากราบได้อย่างเสียใจมีอยู่นะแต่พระนอกรีตก็มีอยู่ซึ่งคนมักมองข้ามและมองไม่เห็นอ่ะผมถามเลยพี่พี่ปาที่พี่ปาเห็นแต่พูดไม่ได้ผมเคยมีเจอเคสหนึ่งที่ผมดูคลิปที่พี่ปาไปแฉที่แบบผู้หญิงยังคลุมเสื้อ
คือผมบอกแล้วว่าวันนี้ต่อให้มีกล้องวงจรปิดมันก็ไม่สามารถจับผิดได้ทุกอย่าง
อืม
โดยเฉพาะใจคน
อืม
ทั้งทั้งที่หลักฐานทนโทษมันจะบอกไม่มีอะไรคือบอกแล้วบางคนผมบอกแล้วว่าไอ้ความคิดของคนพวกนี้มันตรรกะเกินเราไม่รู้ว่าเฮ้ยแล้วมาต้องหลักฐานขนาดไหนถึงมึงจะยอมรับกัน
อืม อืม อืมอืมอย่างเคสนั้นนะที่ผมเห็นในคลิปอะที่จับโป๊ะแบบเห็นนะโป๊ะคือแต่ผมดูในคลิปนะผมแบบคือแบบนี่มารศาสนามากแล้วหลุดเหรอ
ผมบอกนะทุกอย่างที่ผมไปทำหลายพื้นที่นะบางคนก็ยังไม่สึกทั้งทั้งที่ผิด
จริงเหรอพี่
ก็จริงฮะความจริงอ่ะสังคมอ่ะแบบนี้มันเป็นมานานแล้วแต่สมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลสมัยนี้มันมีโซเชียลเราถึงเห็นอะไรอีกเยอะแต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราได้แค่ทำใจแล้วก็ปล่อยมันไป
อืม นี่คือเรื่องที่บางทีพี่ก็เปิดเพื่อพูดไม่ได้
พูดไม่ได้พี่เอาง่ายๆนะพระบางรูประดับประเทศแล้วลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยคือใคร ผัวพี่น่ากลัวน่ากลัวผมบอกเลยว่าวงการสงฆ์สำหรับผมน่ากลัวสุดเพราะคำว่าศรัทธาคำว่าเลื่อมใสและคำว่าเฮ้ยพรรคพวกกันมันไม่ใช่
อืมอืม นี่คือสิ่งที่หมอปลานะครับพูดกับผมผมว่าพี่ปลารู้เยอะ
ผมรู้เยอะมากผมบอกก่อนรู้เยอะมากแต่ผมบอกแล้วว่ารู้เยอะแล้วเชื่ออะไรได้พี่เรารู้แต่ว่าเออพระรูปนี้กูไม่น่ากราบแค่นั้นนะครับพอ
อืมอืมอืม อืมอืมแต่พี่ปาครับพระดีๆยังมีอยู่จริงไหม
มีครับมีไม่ใช่ว่าไม่มีมีครับ
มีนะ อืมมีนะพี่ปารู้แต่ร้อยเหมือนคนนะเนาะ
ครับ รู้ฮะ ครับ
คนมันก็ไม่ได้ใช่คนดีร้อยคน
ก็ผมถามว่าพระดีๆเนี่ยเขาไม่ต้องมาสร้างสตอรี่หรอกเพราะเขาไม่มีเวลามาสร้าง
ครับ
เขาต้องเอาเวลาเขาเนี่ยไปปฏิบัติธรรมไปเผยแพร่พุทธศาสนาเยอะแยะครับเยอะแยะพระพวกนี้ไม่ค่อยมีชื่อเสียงส่วนใหญ่แล้วพระที่มีชื่อเสียงก็มีคอนเทนต์แต่บางรูปก็ไม่มีคอนเทนต์นะแต่ว่าชื่อเสียงก็มาด้วยของท่านเอง
อืม พี่ปาทุกวันนี้ผมข้ามเรื่องพระละผมขอกลับมาเรื่องนี้พี่ปาชีวิตในวัยเด็กหมอปลาในวัยเด็กมีเคยคิดไหมว่าเนี่ยจะมาเป็นหมอผีทุกวันนี้
ไม่เคย
พี่ปาตอนเด็กเป็นอะไรอ่ะ
เพราะตอนเด็กผมป่วยมากบ่อยมากนะตอน เรียนประถมเนี่ยผมป่วยสามวันดีสี่เป็นไข้ป่วยบ่อยมากโรงพยาบาลก็เหมือนบ้านนะครับแล้วก็เป็นคนที่กลัวผีมาก
อืมอืม พี่ปากลัวผี
เป็นคนกลัวผีมาก
โตมาจับผี
ตอนโตมาก็ยังกลัวนะจนเราเจอมันเราไม่กลัวมันทำให้เราไม่กลัวมันเมื่อก่อนบอกเป็นคนกลัวผีมากมืดปั๊บนี่ต้องเข้าบ้านแล้วและเวลาจะฉี่ทิ้งโอ้โหกลางคืนเวลามันเจ็บฉี่อ่ะ
อือฮึ
แล้วที่บ้านเนี่ยเมื่อก่อนอ่ารั้วแดนมันก็ไม่มีแล้วต้องมาฉี่แบบน่ากลัวคือเป็นคนกลัวผีมากกลัวมากๆเกิดที่นี่เลย
บ้านอยู่คือเกิดที่นี่ เป็นลูกเอาตรงนะลูกชาวไร่ชาวสวน
ก็ลูกชาวนาเนี่ยครับ
ลูกชาวนาเวลามาขี้มาเยี่ยวคือต้องออกข้างนอก
ก็บางทีก็หน้าชาบางทีก็ลงมาข้างล่างแต่สมัยก่อนที่บ้านไม่มีห้องน้ำ
อือฮึ
ก็ต้องขุดหลุมไม่มีห้องน้ำ
แสดงว่าจนนะพี่
โหยไม่มีห้องน้ำที่บ้านไม่มีห้องน้ำที่บ้านบอกกันว่าลูกหกคนและจนมากไข่ใบหนึ่งกินหกคนชีวิตผมผมจนมาจนไม่เคยรู้จากคำว่าจนมันคืออะไรแล้วและผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมจนมามันคือทำให้ผมมีภูมิต้านทานได้นะวันนี้
อือฮึ พี่ปาได้เรียนหนังสือไหมตอนเด็ก
ผมเรียนจบปริญญาตรีฮะ
จบปริญญาตรีตอนเด็กๆพี่ปาชีวิตเป็นไง
ผมเป็นคนที่ไม่เกเรนะอ่าเหล้ายาปลาปิ้งผมไม่เอาเลยเรียนหนังสืออย่างเดียวเพราะที่บ้านยากจนเพราะเราไม่อยากทำให้ครอบครัวเสียใจนะแต่ว่าผมเป็นคนที่ปากเป็นแบบนี้แต่สิ่งที่ผมทำผมรู้ว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้ทำชั่ว
อือฮึ อือฮึ แล้วไอ้ skill ความสามารถในการเห็นผีหรือมีสัมผัสตรงเนี้ยพี่ปาได้มายังไง
คือบอกก่อนว่าตอนเด็กเนี่ยเราเจอผีไหมตอนนั้นผมจำความไม่ได้เพียงแต่แม่กับพ่อบอกตอนประมาณสักสี่ห้าขวบอะฮะน้องสาวแม่ตายแล้วแม่บอกว่าประมาณช่วงพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยผมว่าจะไปคุยกับน้องสาวเขาเพราะน้องสาวแม่เขาเนี่ยเขากินยาตายแล้วน้องสาวแม่ผมเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่มีสามีเขาเคยขอผมเป็นลูกเขาทีนี้แม่ไม่ให้แม่ก็สังเกตว่าเฮ้ยพอตกเย็นทำไมลูกกูต้องไปนั่งตรงโคนต้นไม้นี่แล้วคุยกับใครวะก็เริ่มจับใจความว่าโอ้สิ่งที่ลูกกูคุยก็คือน้องสาวกู
อืม พี่ปลา
เออก็คือน้องสาว
ไอ้เหี้ยนั่งคุยกับน้านี่แหละ
ใช่ที่เขากินยาตาย
ที่เขาอยากได้พี่เป็นลูก
เออแต่แม่ไม่ให้ทีนี้แม่บอกว่าเขาเรียกอีน้องอีน้องกูบอกแล้วว่ากูไม่ได้ให้ลูกกูกับมึงมึงไม่ต้องมาหาลูกกูอีกแต่แม่บอกว่าตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้ไปออกไปคุยอีกแต่ปกติตอนช่วงเขาตายใหม่จะไปต้องไปนั่งคุยกับเขาทุกวัน
ซึ่งพี่ปาไม่รู้ตัวตอนนั้นยังไร้เดียงสาอยู่
เพียงใช่เพียงแต่พ่อกับแม่เล่าเล่าให้ฟังแล้วก็สิ่งที่
ตอนเด็กจบเจ็บออแดดป่วยบ่อย
ใช่และสิ่งที่น่ากลัวคือเวลาป่วยผมป่วยบ่อยมากเวลาป่วยผมจะอยู่อีกโลกหนึ่งคือผมยังสงสัยว่าเฮ้ยคนอื่นเขาป่วยแบบเราเนี่ยเขาจะเหมือนเราไหมมันหมายความว่าเวลานอนป่วยเนี่ยเราจะอยู่อีกโลกหนึ่งเราต้องวิ่งหนีใครก็ไม่รู้แล้วเรากำลังจะตายแล้วแล้วจะมีคนมาช่วยทุกครั้งต้องเป็นแบบนี้แล้วทุกครั้งพอตอนเด็กๆผีมาเข้าเราด้วยตอนเราป่วยโดยที่เราไม่รู้ตัว
ผีมาเข้า
จึงรู้ว่าโอ้ เวลาเราป่วยปั๊บจิตเราอ่อนพวกนี้มาเล่นงานเราจะไม่รู้เรารู้แต่ว่าเราเหนื่อยเราจะขาดใจตายแล้วมีคนมาช่วยพอเวลาคนมาช่วยปั๊บเราก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ผวาทุกคนก็มานั่งเฝ้าไม่รู้ว่าไอ้ก่อนนั้นเนี่ยเราอยู่ตรงไหนเห็นแม่บอกว่าผีมาเข้าในความเชื่อของแม่เพราะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นน่าประมาณ เจ็ดแปด ขวบผมป่วยพอป่วยปั๊บเนี่ยแม่ก็พาไปหาหมออ่าคลินิกก็
หมอวิทยาศาสตร์นะหมอเนี่ยอ่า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 
อ่าหมอวิทยาศาสตร์นะฮะก็ปั่นจักรยานไปทีนี้ขากลับต้องผ่านหน้าโรงพยาบาลบ้านลาดมันจะมีต้นกลางใหญ่อยู่เราไม่ได้ไปหาหมอโรงพยาบาลนะไปหาคลินิกแทน
ครับ อืมอืม
ปรากฏว่ามาถึงหน้าโรงพยาบาลบ้านลาดจะมีต้นกลางใหญ่ผมก็อยู่ฝั่งตรงข้ามหน้าโรงพยาบาลบ้านลาดนี่แหละฮะผมก็นั่งอยู่ชายถนนตอนนั้นเราเรารู้สึกอยู่สักพักเนี่ยผมตกอยู่ในคลองดินแล้วเรายังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็กลับมาบ้านพอกลับมาบ้านปั๊บตอนประมาณเที่ยงคืนผีมาเข้า
ครับ อืม อืม ผีมาเข้า
ตอนที่ผมตกอยู่ในบ่อคลองดินน่ะ
พี่ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวมันโดนถีบลงไปคุยคุยแล้วขนลุกแล้วพอกลับมาบ้านปั๊บประมาณเที่ยงคืนผีมาเข้าแล้วก็บอกกับแม่ว่าก็กูไงที่กูถีบลูกลงไปนะแล้วกูกูเข้ามาตรงนั้นนะทีนี้แม่ก็บอกมันว่ามึงออกจากลูกกูไปนะเดี๋ยวพอลูกกูหายแล้วกูจะซื้อเหล้าไปให้มึงกิน
อืม อืม อ๋อคือตอนกลางคืนเนี่ยพี่บอกคุยกับแม่พี่แต่เป็นคืออีผีตัวนั้นมาเข้าสิงพี่
เออผีมา มาเข้าเราอันนั้นผมไม่รู้แล้วแล้วพอหายปั๊บแม่ก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยมึงกับผีเข้านะผมไม่รู้เรื่องแล้วทำไงอ่ะกูรับปากว่าเดี๋ยวกูจะเอาเหล้าไปให้มันกินแล้วแม่เอาไปให้มันยังกูไม่ให้หรอกเพราะเดี๋ยวถ้ากูให้มันก็เข้ามึงอีกมันเคยกินสรุปแม่ไม่ได้ให้นั่นแหละประมาณตั้งเจ็ดแปดขวบและหลังจากนั้นก็ไม่เจอผีละก็เคยเจอช่วงนั้นแหละแล้วมันมีเออมันมีอยู่ครั้งประมาณเจ็ดแปดขวบอ่ะเราก็เล่นตอนเย็นๆอ่ะเราเล่นเอาฝุ่นสัตว์ใส่หน้ากันเด็กๆมันเป็นมันพิเรนแล้วก็เจอผู้ชายนั่งคนหนึ่งพอเราทำท่าจะไปซัดปั๊บมันก็หายไปเราวิ่งจุกตูดเลย
อืม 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 อืมอืมอืมเอา หายไปต่อหน้า
หายไปต่อหน้าเลยวิ่งจุกยุ่งวิ่งจุกตูดเลยแล้วก็มันหายไปเลยครับหายไปเลยจนเรียนจบประถมก็เริ่มไม่ป่วยแล้วก็เรียนมัธยมเรียนปวชปวสและปริญญาตรีก็ปกติแต่ช่วงจะจบปริญญาตรีเพราะผมเรียนสองปีครึ่งเพราะผมเอาวุธปวสไปต่อผมเริ่มเจอผีอีกมันหายไปเลยนะ
อืม ครับ หายไปนานมากจากวัยเด็ก
เออจากวัยเด็ก
มาเจออีกทีตอนเรียนมหาลัยเจออะไรพี่
ใช่ปีนั้นครึ่งปีหกเดือนหลังเนี่ยเราเราจะจบแล้วเริ่มต้นเนี่ยผมอะปวดหัวมากปวดหัวจนเอามือไปจับผมเลยล่วงเนี่ยแล้วเหมือนใครมาตีหัวเนี่ยหัวมันยุบเนี่ย
อืม ขอโทษนะพี่ปาตรงนี้นะครับพี่ปาจะมีรอยบุ๋มลงไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าอ่าเนี่ยครับ
แล้วมีเหมือนสามขีดนะพี่พี่โทษทีนะ
อ่าอ่าได้เลยได้ใช่ไหม
อันนี้คือพี่ปาโดนอะไร
ไม่โดนอะไรพอ
ไม่ได้มีคนมาฟาด
ไม่มีพอมันมันปวดหัวปั๊บแล้วหัวมันยุบผมมันร่วงก็เลยตกใจเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะทีนี้โรคปวดหัวมันมาหนักมากปวดมาทรมานมากทีนี้เริ่มเจอผีแล้วช่วงนั้นผมอยู่วัดซึ่งอยู่ติดกับกระทรวงพาณิชย์ใหม่เห็นไหมครั้งแรกผีมามีอะไรกับเราแต่เราไม่ยอม
อืม อืม นอนเนี่ยนะนอนแล้วมีผู้ผีผู้หญิง
ผีผู้หญิงผีผู้ชายผมเจอหมดเพื่อจะมามีเพศสัมพันธ์กับผม
ลักษณะตอนคืนเป็นยังไง
กลางคืนกลางวันเจอหมดเรารู้ทุกอย่างแล้วยังเราเรานั่งเนี่ยพอมาปั๊บเราตาค้างเลยพอตาค้างปั๊บเราทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็จะมาลวนลามเราก็มันเหนื่อยมากมันก็เหมือนดิ้นสู้มันอ่ะ
มัน มันนัวเนียเราเหรอ
มันก็คือคนนี่แหละฮะมันจับต้องได้อะครับ
มันเหมือนคนเลย
ใช่
แล้วมันก็มาพยายามยั่วเหมือนมา
มามีอะไรกับเราแต่แต่ผมไม่ยอมฟังนะผมไม่ยอมเราก็ต้องดิ้นพอดิ้นปั๊บถีบมันหลุดปั๊บเรามองอีกทีเราไม่เห็นแล้วแต่ถ้าวันนั้นเราไม่สาบไม่แช่งมันมันจะมาทั้งคืนเลยแต่ถ้าเราสาบแช่งมัน
เล้าโลมพี่
ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์เจอแบบนี้จนเราไม่ไหวก็ปรึกษาพ่อเพราะตอนนั้นยังเรียนอยู่นะพ่อก็พาไปหาคนเฒ่าคนแก่เขาบอกเขาไม่เคยเจอเขาว่าดีแล้วว่าเองก็ไม่ต้องมีเมียเอากับผีพอเขาว่าเอากับผีเนี่ยตอนนั้นบอกกันนะยังไม่เคยเอากับมันนะเพียงแต่มันพยายามจะเอาเราให้ได้
อืมอืมมันมาเล้าโลมมันมาอ่าอ่า
บอกว่าคืนนี้กูอยากลองว่ะ
พี่ปา
เอออยากลองว่า
เฮียผีนะ
เอออยากลองว่ามันคืออะไรมันมาจริงอ่ะพอคืนนั้นมันมาปั๊บเนี่ยเรารู้สึกเลยเรานอนอยู่แล้วเราเห็นผีเลยมันมาเลียข้างหูแล้วเนี่ย
ผู้หญิง
ผู้หญิงเลียข้างหูเนี่ยผมนับหนึ่งถึงสิบหลุดไปเลย
หลุดไปในวูบไปเลย
หลุดไป วูบไปเลยตื่นมาอีกทีต้องไปบิณฑบาตกับพระไม่มีแรงไปบินนึกในใจเฮ้ยเป็นไรวะอ๋อก่อนนอนเอากับผีนี่หว่า
โอ้ยเฮีย
ก็ยอมไปครั้งเดียวหลังจากนั้นไม่ยอมเลยผมบอกว่าผมยอมเขาครั้งเดียวแล้วผมรู้แล้วว่าสิบวิเนี่ยมันยังจดจำมาจนถึงทุกวันนี้สิบวิที่เรามีอะไรกับมันมันเหมือนเราอยู่อีกภวังค์หนึ่งมันเหมือนเฮ้ยมันคืออะไรวะมันคือความสุขนี่หว่า
อือฮึ พี่ปานี่คือเรื่องแปลกมากนะเรื่องที่พี่ปาเล่าผมจะไม่มีวันเชื่อ
แล้วแต่พี่
ผมจะไม่มีวันเชื่อจนผมได้เจอด้วยตัวเองคือต้องบอกกับพี่ปาทุกวันนี้ไอ้ยุงเนี่ยมันเชื่อแล้วผมเชื่อ
แต่พี่พี่พี่โดนเอามาแล้ว
ผมไม่ได้โดนเอาผมลงพื้นที่ไปช่วยคนผมเล่าพี่ปาฟังผมเชื่อเรื่องนี้ผมที่ต้นจ๋าผมไปช่วยคนผมไปไลฟ์สดตามสลัมไปช่วยเด็กตามที่ต่างๆพี่ปาลองฟังเรื่องผมเล่านะแล้วพี่ปาตีว่ามันคืออะไรบางทีผมไปไลฟ์สดผมขึ้นบัญชีนะบัญชีเขานะไม่ใช่บัญชีผม
อ่า อ่า
ไลฟ์สดก็จะมีเงินโอนมาช่วยเคสเคสนั้นเป็นคนแบบพิการไปบางทีไลฟ์สดปลิวแต่ขึ้นใหม่ปั๊บที่ขึ้นไม่ได้เสร็จปั๊บบางทีมันเกิดเรื่องอุปสรรคบางทีไปป่าช้าไปนอนคืนไปช่วยพระครับพระนอนเป็นอัมพาตไลฟ์สดเสร็จปั๊บแบตหมดสายอะไรไม่รู้
ครับ ครับ อืม
บางทีหนักสุดที่ผมเจอคือผมวูบไปถึงปั๊บลงรถพี่วูบแบกข้าวสารรุ่งขึ้นผมก็ไปถามพระบอกว่าผมเจอเรื่องแบบนี้ครับผมมาขอกำลังใจมันคืออะไรพระก็บอกว่าที่โยมไปอ่ะถ้าเป็นวิทยาศาสตร์คือ
อืม อ่า
ไม่มีสัญญาณโยมมันไม่มีสัญญาณแต่ถ้าเอาตามความเชื่อนะมันคือเจ้ากรรมนายเวร
อืม อืม
เขาไม่อยากให้ช่วยโยมลองดูแล้วกันว่าสิ่งที่โยมไปโยมควรทำบุญด้วยในการไปช่วยเหลือเคสนั้นพี่หมอพี่คิดว่าเรื่องนี้คืออะไร
อืม ผมต้องสัมผัสถึงผมจะ
อืมอืมอืม
อธิบายได้
อืม
ถ้าผมเข้าไปสัมผัสแล้วผมเจอมันอ่ะจะรู้ว่าอ๋อเกิดจากพวกมึงเหรอแต่ถ้าเข้าไปแล้วมันไม่สัมผัสอ๋อเกิดจากวิทยาศาสตร์ผมจะใช้ตัวเราอ่ะเข้าไปสัมผัสถึงเราจะอธิบายเคสนั้นได้ครับ
อืม อืม เวลาที่พี่ปาลงพื้นที่ไปแล้วผมเห็นพี่ปาอ้วกพี่ปาผะอืดผะอมพี่ปาเชื่อว่าผมเคยหัวเราะพี่จนเมื่อผมลงไปพื้นที่ด้วยตัวเอง
นั่นแหละ อ่า
เหม็นจริงผะอืดผะอมจริงคือมันไปต่างที่ต่างถิ่นเนาะ
อันนั้นเราไม่รู้แต่ว่า
ผมไม่รู้
ของผมเนี่ยผมควบคุมตัวเองไม่ได้เลยเรารู้แต่ว่าอาการเหล่านี้ถ้าเจอสิ่งไม่ดีมันจะเกิดแล้วเราต้องหาต้นตอให้ได้ว่ามันคืออะไร
พี่ปาผมถามจริงพี่อ้วกเป็น character แบบเป็น content เปล่า
ไม่พี่เหงื่อมันแตกเลยข้างในมันออกมาเลยแต่จะบอกแล้วถ้ามันไม่มีก็คือไม่มีอ่ะบอกก่อนไม่ใช่คอนเทนต์อันนี้
มันอึดอัดจริงๆใช่ไหมพี่
มันไปโดยอัตโนมัติน้ำมูกออกเห็นไหมน้ำตาไหลมันออกมาหมดเลยน้ำมูกกับน้ำตาที่อ้วกมันคือน้ำเหลืองของสิ่งไม่ดี
อืม อืม ผมจะไม่เชื่อถ้าผมไม่ไปแบบนั้น
อืม
และผมมีความรู้สึกคล้ายๆผมไม่ไม่หนักเท่าพี่นะแต่ผมรู้สึกว่ามันอึดอัด
คือของผมมันบอกไม่ถูกแต่ผมบอกว่าผมเจอผีมาเนี่ยเยอะเจอผีมากอดมาจูบมาลูบมาคำเจอผีมาเขียนหน้าผากผมเจอมาเยอะมาก
เจอผีแม้กระทั่งมาเขียนหน้าผาก
คือบอกกันว่าเมื่อกี้เล่าถึงว่าเราเริ่มมีปีอะไรกับผีทีเนี้ยพอหนักเข้าหนักเข้าผีเนี่ยมากอดมาหอมแบบอันนั้นคือคือมันปกมันปกติมากมันมากอดมาหอมแต่ตอนนั้นเราเป็นคนที่กลัวผีไงจนที่บอกว่าทำไมวันนี้ถึงไม่กลัวผีก็เจอมาหมดแล้วไง
เจอจนชิน
ผีมากอดมาหอมมาเขียนหน้าผากแบบเจอไม่รู้จะไงแต่สิ่งที่เจอแล้วกลัวอยู่ในใจแต่ไม่ได้กลัวว่าตัวเองจะตาย
อืมอืม อืม
แต่กลัวเรื่องครอบครัว
อืม
ก็คือผี
ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับ กดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆ เป็นคนเจ๋งๆ มาสัมภาษณ์ในรายการกัน เอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า